สำหรับช่างภาพ พี่มันชื่อหาดทรายขาวหรือหาดทรายสูง คือข้ามไปฝั่งทางนี้ก็คือเป็นลาวเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sea Weed.D Channel อีกแล้วนะคะ
ใช่ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปที่เขมราฐ
เขมรา ฐ ทริปเที่ยวของเราวันนี้ไปกี่วันคะพี่โอ๊ค
เป็นทริปสั้นๆนะคะก็คือ2วัน1คืนนั่นเองค่ะทุกคน
อยากรู้ว่าที่เขมราฐมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ใช่แล้วมีอะไรที่เราต้องไปนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะเวนกินตะเวนเที่ยว
ที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะคะต้องไปนะคะ
ฝากติดตามนะคะก่อนไปเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็คือกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ใช่ ถ้าอยากดูว่าจะไปที่ไหนก็ไปดูกันเลย
เคยเป็นเหมือนกันไหมคะทุกคนเวลาที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย ฟ้าฝนชอบเป็นใจทุกทีเลย ก็คือฝนตกตลอดทางเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ขับรถออกจากตัวเมืองอุบลนะคะ ใช้เวลา 20 กว่านาที เราก็เจอร้านแรกที่เราจะพาทุกคนไป ชื่อร้านคาเฟ่ว่า I My เป็นร้านคาเฟ่ที่ให้บรรยากาศแบบขาวๆ clean clean minimal นะคะ เลยแวะมาเช็คอินจิบกาแฟก่อนจะออกเดินทางนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา อยู่ถนนอุบลตการ ย่านไร่น้อย ซอยตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน PT ค่ะ
แวะกินข้าวก่อนนะคะทุกคน ใช่ค่ะรวมกันที่ร้านอะไรนะคะ ที่ร้านเวลาดีคาเฟ่นะคะ
ในที่สุดนะคะเราก็มาถึง อำเภอเขมราฐแล้วค่ะทุกคน ดีใจนะคะที่ฝนหยุดตกแล้วค่ะทุกคนแต่ก็ยังสีเมฆก็ยังดูครึ้มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวขอแวะเข้าที่พักก่อนนะคะ จะบอกว่าต้องจองที่พักไว้นะคะทุกคนไม่งั้นจะแบบพลาดแน่นอนยิ่งช่วงเทศกาลนี่คือเต็มทุกที่สำหรับที่พักเราก็พักกันที่ จันแรมนะคะ ที่พักของเราวันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวขอเก็บของก่อนค่ะ แต่ก่อนจะไปถนนคนเดินเราเลยแวะมาที่เขมโขงคาเฟ่ก่อนค่ะ
ที่ตกก็คือฝนนั่นเองค่ะ
ฝน
เธอผู้มากับฝนนะคะ
ก็คือเธอผู้มากับฝน เธอมากับฝน
แล้วแดดก็ตอนแรกแดดออกแล้วนะคะ พอเราแค่จะขับรถออกมาแค่นั้นนะคะ
ขอแวะกินมื้อเย็นก่อนไปเดินถนนคนเดินนะคะทุกคน ชื่อร้านว่ากงพะเนียงค่ะ จะบอกว่าอาหารอร่อยมากเลย แนะนำเลยนะคะร้านนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะทุกคน
ถนนคนเดิน
ถ้ามาถึงอำเภอเขมราฐแล้วไม่มาเดินถนนคนเดินถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้พบกับเสน่ห์เฉพาะตัวของบรรดาบ้านไม้และร้านค้าเก่าริมฝั่งโขง ที่เรียบง่ายบางหลังมีอายุรวมถึง 200 ปีเลยค่ะ ให้เราได้เดินชมรวมทั้งถ่ายรูปตลอดทางสำหรับในเย็นวันเสาร์นะคะ ก็พบกับกิจกรรม ชาวเขมราฐเต้นบาสลูปกันอย่างสนุกสนานค่ะ มีให้ชมที่ถนนสายวัฒนธรรมด้วยนะคะ
เท้าน้ำจำ ขบวนพ่อพี่น้องโต๊ะผู้สวดสวดตะบาดแน่ โต๊ะบ้าน นางดินไปที่ดอกว่าข่อยดอกว่าเจ้าลองต้องลงหลายปานนี้
ตอนนี้นะคะเราก็มากันอยู่คาเฟ่ที่2นะคะสลาย
ใช่แล้วค่ะ ชื่อคาเฟ่ว่าเข็มโขงใช่ไหมคะ
โขง
ใครมาที่นี่ก็คือมาต้องมาแวะ
ใช่ใครที่มาเขมราฐนะคะจะต้องมาแวะที่นี่เลยเข็มโขงเนาะมันจะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดกับที่พักที่ชื่อว่าแลโขงนั่นเองค่ะ
มาทานอาหารเช้ากันที่นี่เนาะ
ก็คือ
ตื่นสายนิดหน่อย
เช้าบวกเที่ยงไปเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะ จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน
ไปดูกันนะคะ
มาทุกคนกันที่วัดอะไรนะคะ ชื่อว่าอะไรคะวัดพระขาว
วัดพระขาว
อ๋อพระขาวนะคะ
ก็
เพิ่งเคยเห็นว่าในอุบล มีวัดที่มี
มีลิฟต์นะคะ
มีลิฟต์ที่มีวัดเอ้ย
ลิฟต์ในวัดวัดที่มีลิฟต์ถูกต้องนะคะ
อ่ะใช่ ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างบนไปดูกันข้างใน
โอเคค่ะชั้น 6เนาะ
อ๋อมีอันนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น7นะคะไปชมทัศนียภาพสองฝั่งโขงกันไปกันเลยจะต้องเดินไป
โอ้โห อุ้ยนั่นคือ ข้ามไปฝั่งทางนี้ก็คือเป็นลาวเลย
ตรงนี้ชันมากนะคะทุกคน
มารวิชัยจำนวน 56 องค์ สีขาวทั้งหมดสร้างขึ้นจากการรวมแรงรวมใจของชาวบ้านหมู่ที่ 1
มีทั้งหมด 56 องค์นะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะ เนื่องจากวันที่เรามานะคะเป็นวันคริสต์มาสนะคะ เราก็เลยอยากแบบเซอร์ไพรส์สาวๆนะคะ ที่ร่วมทริปนะคะ ด้วยเค้กวันคริสต์มาสนะคะ จากร้านอิงพอยนะคะ ถ้าใครสนใจจะสั่งเค้กนะคะ มาร้านนี้ได้นะคะ จะบอกว่าเค้กอร่อยมากค่ะทุกคน ร้านคาเฟ่ร้านที่ 3
สามเราพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านที่มีชื่อว่า
The Good Cafe ค่ะ
คาเฟ่นะคะที่มันแปลว่าหาด
ใช่ ที่มันแปลว่าหาร <laughs> เป็นร้านแบบอารมณ์แบบฟาร์มสไตล์แต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วอ่ะคือร้านเขาอ่ะหยุดไปช่วงโควิดเพิ่งจะกลับมาเปิดเนาะก็อาจจะบรรยากาศก็คือยังเหมือนไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะ
มาเปิด
เราก็เลยโชคดีที่วันนี้เปิดด้วยแล้วเราก็เลยแวะมาร้านน่ารักมากชอบชอบสไตล์แบบนี้แต่นี่ก็เป็นแบบสไตล์แบบฟาร์มแต่ข้างในเป็นโฮมสเตย์ก็อย่างที่บอกค่ะก็คือคาเฟ่เขาเพิ่งเปิดหลังจากแบบปิดไปเนื่องโควิดใช
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ปิดโควิดมาใช่
่
ใครนะคะที่ผ่านมาทางนี้ก็สามารถแวะได้ใช่ค่ะ
แวะมาได้เดี๋ยวจะแนบลิงก์แผนที่ไว้
ถ้างั้นก็ไปดูบรรยากาศร้านดีกว่า
ใช่ค่ะ ไปดูกันเลย จุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะทุกคน
ก็คือ
นั่นก็คือ นาตาลแคมปิ้งค่ะ
นาตาลแคมปิ้งนั่นเองค่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ขับรถมาเลยอีกสักประมาณนิดนึงอ่ะ1กิโล2กิโลประมาณนี้นะคะก็จะเจอจุดเช็คอินที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ หรือใครที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะมันจะเป็นแบบเป็นที่พักเป็นแบบสไตล์แคมปิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีแบบมาเช่าเต็นท์เขาจะมีเต็นท์บริการให้แบบใครที่อยากมาสายแคมปิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
แนะนำที่นี่แล้วบอกว่าวิวดีมาก
วิวดีมากทุกคนและสวยมากเดี๋ยวจะให้
สวยมาก
ไปดูวิวกันรอบ
จริงๆเนี่ยดูแผน ดูสิคะทุกคนข้างหลังเนี่ยคือดีมาก อากาศดีมากด้วย
ๆอืม
มาช่วงนี้คือแบบ คือมันกำลังหนาวใช่ค่ะ
ใช
ช่ว่งพฤศจิกาธันวาคมนะคะ ใกล้ๆจะปีใหม่แนะนำเลยค่ะ ว่ามาเขาน์ดาวน์ที่นี่ได้นะคะ
ใครหาที่ท่องเที่ยวค่ะ
ก็มาที่นี่เลยค่ะ
มาที่นี่ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดู
งั้นบรรยากาศกันไปกันเลย
ไป นี่นะคะ อีกจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือหาดทรายสูงนั่นเองค่ะ โอ้ location สวยมากนี่ค่ะทุกคน ก็เปลี่ยนชุดอีกแล้ว อารมณ์เหมือนแบบว่าถ่ายบนหาดทราย ซาฮารานะคะนี่ นะคะเดี๋ยวอันนี้เบื้องหลังนะคะสำหรับช่างภาพใครที่จะมานะคะ อย่าลืมค่ะตั้งกล้องค่ะทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆ เหมาะกับการถ่ายรูปมากค่ะช่วงนี้นะ โอเคไหมคะช่างภาพ ตอนนี้หัว เพิงมาหัวเพิง
ขอจบทริปเขมราฐด้วยภาพสวยๆนะคะที่หาดทรายสูง วันนี้ ไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับทริปหน้าจะไปที่ไหนนั้นฝากติดตามเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ